ซุปมะเขือ ซุปมะเขือก็มีพริกสดคั่ว พริกสดคั่ว หอมกระเทียมคั่ว อ่ะ ไป ใส่ไปเลย มะเขือที่เราต้มน้ำปลาร้าไว้แล้ว เราก็ให้ลูกให้หลานเราหลับก่อน กินเมื่อไหร่ก็กินได้ อ่ะ ตำผงนัว ผงนัวไม่ต้องอาย ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไป ง่ายๆ อันนี้ก็โยนไปนู่นเลย กินกับต้นหอม